นี่เป็นแปลงปลูกกัญชาของอมรรัตน์บุ้งทอง สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรไทยโนนมาลัย อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งในสมาชิกต้นแบบที่ได้รับการคัดเลือกให้ทดลองปลูกกัญชาที่บ้านจำนวน หก ต้น เพื่อใช้สำหรับการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนมาลัย กว่าหนึ่งเดือนที่เขาต้องคอยสังเกตดูแลและเปิดประตูให้อสมประจำหมู่บ้านเข้ามาตรวจสอบแปลงทุกวัน เพื่อรายงานผ่านระบบออนไลน์ให้กับหน่วยงานที่กำกับดูแล เพราะช่อดอกและเมล็ดยังถือว่าเป็นยาเสพติด ทำให้พวกเขารู้ว่าการปลูกกัญชายังมีข้อจำกัดหลายด้าน
ครับก็ผลผลิตก็คิดว่าก็ไม่เท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่ามันแค่หกต้น ก็อยู่ในโครงการด้วย โครงการก็ตอน ทำ เอ็ม โอ ยู ก็ ทั้งหกต้นก็ประมาณโลสองขีด ก็ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ ก็ถือว่าทำให้เป็นโครงการ โครงการของรัฐบาล
การปลูกในแปลงเปิดพบว่าไรแดงเป็นศัตรูพืชของต้นกัญชา ยังคงเป็นปัญหาที่สมาชิกกลุ่มและเจ้าหน้าที่กังวล ว่าอาจควบคุมได้ยากหากมีการปลูกจำนวนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ต้องนำไปวางแผนเพื่อหาแนวทางรับมือ หากต้องการผลักดันให้ประชาชนปลูกกัญชาทุกครัวเรือน
ดินทั้งสาม สามแหล่งนี้ก็คือผ่านการตรวจ ว่าไม่มีโลหะหนักและก็ไม่มีสารพิษตกค้างเพราะถ้าเจอเราก็คือเททิ้งทั้งหมดนะครับในส่วนที่กังวลของพื้นที่ก็คือว่าในขณะนี้เริ่มแล้วก็คือหลังจากปลูกมาได้ประมาณหนึ่งเดือนก็จะมีปัญหาเรื่องของไรแดงนะครับ คือเป็นวัดเป็นศัตรูพืชที่เป็นปัญหาของของกัญชาที่ปลูกในระบบเปิดอยู่แล้วนะครับเราก็กังวลว่าถ้าปลูกแล้วถ้าเป็นจำนวนหลายหลังขึ้นโรคระบาดพวกนี้มันจะเร็วเพราะว่าถ้ามีปริมาณการปลูกเยอะมันก็จะทำให้เกิดการขยายขยายพื้นที่ในการแพร่ระบาดของโรคได้เร็วขึ้นครับ
กว่าหนึ่งเดือนของการทดลองปลูกกัญชาครัวเรือนละ หก ต้น ภายใต้การรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน พวกเขามองว่าหากมีการยกเลิกกัญชาออกจากพืชยาเสพติด จะสามารถทำให้ประชาชนเข้าถึงประโยชน์จากกัญชาได้จริง เพราะหากยังมีการควบคุม ผู้ที่เข้าถึงผลประโยชน์เหล่านี้อาจเป็นกลุ่มทุนมากกว่าประชาชน กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน